ถ้าหัวหน้าบรรณารักษ์เห็นเข้าจะทำยังไง เกนตะบอกไปอย่างใจเย็นว่าป่านนี้เขาคงกลับไปแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นหัวหน้าบรรณารักษ์ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเมื่อตะกี้ไปหมดแล้ว โคนันกับพวกเด็กๆรีบลงมือค้นหาหนังสือส่วนที่เหลือจากหัวหน้าบรรณารักษ์ที่นำไปซ่อนไว้ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ เมื่อมองไปบนชั้นหนังสือก็เห็นว่าหนังสือฝั่งของเกนตะกับอายุมิยังเรียงกันอยู่บนชั้นอยู่เลย โคนันรีบเดินไปหาทั้งสองคน กะว่าจะบ่นสักหน่อยที่ไม่ยอมหาหนังสือช่วยสักที แต่โคนันก็โดนเกนตะบ่นสวนกลับมาก่อนเลยว่า พวกของโคนันกับมิซึฮิโกะทำอะไรกันอยู่ ฝั่งนี้เกนตะกับอายุมิค้นหากันจนหมดแล้วนะ แต่ฝั่งของโคนันกลับมีหนังสือเรียงอยู่บนชั้นเต็มเลย เรื่องมันชักจะเริ่มแปลกๆแล้วนะ พอโคนันคุงหยิบหนังสือออกมาดูก็พบว่า หนังสือบนชั้นนี้แถวตรงกลางไม่มีสันหนังสือ โดยเรียงหนังสือเอาไว้เป็นสามแถว ต่อให้หยิบหนังสือแถวนอกออกก็จะนึกว่าเป็นหนังสือของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วยิ่งนี่เป็นมุมหนังสือของเด็กๆแล้ว ยิ่งไม่มีใครสนใจเรื่องนี้แน่ โดยปกติแล้ว สาเหตุที่ต้องสั่งทำหนังสือแบบนี้ แล้วนำเข้าจากเมืองนอก ส่วนใหญ่จะเป็นปืนหรือไม่ก็ยาเสพติด หัวหน้าบรรณารักษ์แอบนำเข้ายาเสพติด แล้วค่อยๆทยอยนำออกไปขาย บางทีคุณธรรมดาอาจจะบังเอิญมารู้เรื่องนี้เข้า จึงถูกฆ่าปิดปากก็เป็นได้